สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแพนเค้กสารวัตรหมีว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวคนต่อไปวันที่ 1 ตุลาคมแม่แพมเผยเรื่องราวดีๆของแพนเค้กลูกสาวกับว่าที่ลูกเขยสารวัตรหมีที่คบหาดูใจกันมาอย่างยาวนานถึง10 ปีเต็มแม่แพมเผยต่ออีกไม่นานแล้วแหละเพราะตอนนี้เขาก็ดูฤกษ์งามยามดีแล้วเราเองก็ตื่นเต้นเพราะเป็นข่าวดีของลูกสาวเราส่วนพี่หมีเขาก็พิสูจน์ตัวเองมานานกว่า10 ปีเขาเป็นผู้ชายที่ดีมากเขารักครอบครัวเขาและรักครอบครัวเรามากเรายิ่งเห็นชัดที่สุดคือตอนนี้ครอบครัวเราป่วยโควิดพี่หมีดูแลและให้กำลังใจพวกเราทุกคนจนเราซึ้งใจแม่เองก็ถึงกับน้ำตาไหลเลยเขาเป็นผู้ชายที่ดีมากจริงๆดีใจกับลูกสาวอย่างมากแต่พอถามแซวว่าเรื่องหลานล่ะแม่แพมตอบว่าตอนนี้ก็มีแล้วแต่แม่ก็อยากมีเพิ่มอีกแม่ยังเลี้ยงไหวซึ่งเราอยากให้เขาแต่งปุ๊บก็อยากให้มีลูกเลยเหมือนกันแม่ตื่นเต้นแล้วว่าถึงแม้จะไม่ได้ระบุวันแน่ชัดแต่งานนี้คุณแม่แพมก็แอบแย้มว่าเริ่มฟิตหุ่นเริ่มหาแบบชุดสวยๆเอาไว้ตัดสวยพร้อมใส่ร่วมงานดีๆของลูกสาวในเร็ววันนี้แล้วขอขอบคุณข้อมูลจาก new.in.th ขอบคุณค่ะ